สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะ ในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเน ในวันนี้ครูเนจะให้ความรู้ในเรื่องของอักษรเบรลล์ภาษาไทยระดับหนึ่งนะคะ เป็นตอนที่หก เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคตอนอ่าหลายคนคงสงสัยว่าในตอนที่ห้าก็มีเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนแล้วทำไมตอนที่หกถึงมีเรื่องนี้ดูต่อนะคะ ก็อย่างที่ครูเนได้ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยครูจะมานำเสนอในคลิปถัดไปนะคะ ก็คือคลิปนี้นั่นเองนะอ่าเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ขอมาทวนของ นักลิขิตนะคะ ก็คือจุดห้าหนึ่งสองหกแล้วก็ใส่ข้อความเข้าไป แล้วก็ปิดด้วยจุดห้าสามสี่ห้าหรือเราชอบพูดว่าเปิดด้วยจุดห้าสระแอแล้วปิดด้วยจุดห้าไม้หันอากาศนั่นเองนะ อันนี้นักขลิขิตซึ่งพูดไปแล้วว่าใช้ยังไงตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ไปทวนได้ ต่อมาค่ะเครื่องหมาย ไปยันน้อยนะคะ ไปยันน้อยจุดของเขาก็คือห้าหก สองสามนะคะ เขียนคำให้ย่อเป็นการย่อคำแต่เวลาอ่านเราอ่านคำเต็มนะคะ เช่นกรุงเทพแล้วใส่ไปยันน้อยก็อ่านว่ากรุงเทพมหานคร เครื่องหมายถัดไปนะคะก็คือไปยันใหญ่นะคะ จุดของเขาคือห้าหกหนึ่งสองสามค่ะ เครื่องหมายอันต่อมาก็คือจุลภาคนะคะ จุลภาคตัวนี้ใช้กับตัวเลขทั่วไปในภาษาไทยเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ จุดสองนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่งพันสองร้อย เราก็จะเขียนเครื่องหมายนำเลขนะคะ แล้วก็ จุดสอง แล้วก็เลขสอง เลขสองที่เป็นเราจะเรียกกันว่าเลขสูงนะคะ ก็คือ จุดหนึ่งสอง แล้วก็เลขศูนย์ก็คือสองสี่ห้า แล้วก็สองสี่ห้า ส่วนเลขหนึ่งเนี่ยก็คือจุดหนึ่งนะคะ เครื่องหมายนำเลขก็คือสามสี่ห้าหกนั่นเอง เครื่องหมายต่อไปนะคะ เครื่องหมายถัดไปเลยก็คือ ทวิภาคนะคะ ทวิภาคใช้เขียนเวลาเราจะเขียนในเรื่องของเวลานะ ทวิภาค จุดของเขาก็คือสี่ห้าหกสองห้า อ่า ตัวอย่างเช่น สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราก็จะเขียนเครื่องหมายนำเลข แล้วก็เลขสิบนะคะ จุดหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งก็คือจุดหนึ่ง เลขศูนย์ก็คือสองสี่ห้า นะ เมื่อกี้ หนึ่งพันสองร้อย ตรงศูนย์ก็จุดสองสี่ห้าเหมือนกันนะคะ เนี่ยจุดเดียวกันเลย เลขศูนย์ตัวนี้ อ่ะ สิบนะคะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เครื่องหมายจุลภาค สี่ห้าหกสองห้า แล้วก็เครื่องหมายนำเลข สามสี่ห้าหก แล้วก็เลขสามนะคะ หนึ่งสี่ แล้วก็เลขศูนย์คือสองสี่ห้านะคะ แล้วก็เว้นวรรคนอหนูจุดนาฬิกานอนั่นเอง นอคือนาฬิกานั่นเอง เครื่องหมายต่อมาคืออัตภาคนะคะ จุดของเขาคือ สี่ ห้า หก สอง สาม ค่ะ สี่ ห้า หก สอง สาม เครื่องหมายอันต่อมาก็คือจุดไข่ปลานะคะ จุดไข่ปลาคือจุดหก สามจุด เวลาเราจะเขียน นะคะ จุดจุดจุดเนี่ยเรามีข้อความแล้วจุดจุดเราใส่เครื่องหมายไข่ปลานี้ติดกับข้อความแล้วก็วรรคหลังนะคะ ก็คือเป็นการวรรคหลังแล้วค่อยใส่ข้อความอันถัดที่เราจะเขียนต่อไปอะค่ะ ต่อมาการใช้ไมยมกนะคะ ถ้าในอักษรเบรลจะเขียนติดกับ คำหรือว่าข้อความในประโยคเลย แต่ถ้าเป็นเราไปพิมพ์ในคอมพิวเตอร์หรือเขียนเป็นตัวตาดีเนี่ย เราจะวรรคหน้าแล้วก็วรรคหลังค่ะ เครื่องหมายต่อมาคือบุพสัญญา จุดของเขาคือจุดห้า แล้วก็อีกช่องหนึ่งจุดสอง ใช้เขียนแทนคำที่อยู่บรรทัดเหนือขึ้นไป ตัวอย่างเช่น พ่อซื้อลูกชิ้นมาสิบไม้ อ่า ลูก ลูกชิ้นนะคะ มาสิบไม้ แม่ซื้อ หมูปิ้งมายี่สิบไม้ โอ้เยอะจังเลยเนาะ อ่า คำที่ซ้ำก็คือคำว่าไม้ สมมติเราจะเขียนคำว่าไม้ไปสักห้าบรรทัด เราก็จะไม่เขียนซ้ำๆ เราก็จะใช้บุพสัญญาตั้งแต่บรรทัดที่สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนบรรทัดหนึ่งเราก็เขียนคำว่าไม้ ส่วนบรรทัดที่สองก็จะใช้เครื่องหมายบุพสัญญาจุดห้าแล้วก็จุดสองแทนคำว่าไม้ไป หรือว่าคำซ้ำๆที่เราเขียนโดยวรรคหน้าแล้วก็วรรคหลังนะ ก็แล้วก็เครื่องหมายหมดหรือยังเอ่ย มี จุลภาคแล้ว ทวิภาค อัฒภาค อ่า จุดไข่ปลา น่าจะ ครบแล้วเนาะ ก็ คือครูเนก็พยายามรวบรวมว่าเผื่อมีตกหล่นตรงไหนก็นำมาเพิ่มให้กับท่านผู้ชมแล้วก็นักเรียนของครูด้วยนะคะ ก็ น่าจะมีประมาณนี้ ถ้าเกิด ยังมีอะไรที่เพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวจะ มานำเสนอให้ แต่ ตอนนี้น่าจะ ได้ไปเยอะและในส่วนของเครื่องหมายวรรคตอนเนาะที่น่าจะขาดไปนะ อ่า ที่ที่พูดไปในวันนี้ก็ มี เท่านี้เนาะ อัฒภาค อ้อ ยังมีอีก ยัตติพัง โอ้ น่า เดี๋ยวเขาน้อยใจเนาะ ยัตติพัง ยัตติพังนะคะ จุดของเขาคือ สาม หก นะ ใช้เขียนเวลาเราจะเขียนคำแล้วมันไม่พอ ถ้าบางคนขึ้นบรรทัดใหม่ก็จะเป็นการฉีกคำ หรือว่าเขียนประโยคยาวๆ แล้วเราอยากให้อ่านต่อเนื่องนะคะ เราก็เขียนยัตติพังเอาไว้ หรือว่าเขียน สามถึงห้า อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้คำว่า สามถึงห้า ตรงเนี้ย ตรงเลขสามแล้วก็เลขห้า เราต้องใส่เครื่องหมายนำเลขด้วยนะ อ่า นี่คือยัตติพัง ก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับเครื่องหมายวรรคตอน ตอนนี้ก็เป็นอักษรเบรลล์ภาษาไทยระดับ หนึ่ง ตอนที่ หก นะ แล้วคลิปต่อไปครูเนจะนำเสนอเรื่องอะไรก็รอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีค่ะ